สวัสดีเพื่อนเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี bitcoin เช้านี้นั้นเพื่อนมีการปรับตัว drop ลงมาแถวประมาณ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ หลังจากที่เมื่อวานมีข่าว FUD ในฝั่งของ Mount Gox ว่าจะมีการเทขาย bitcoin ซึ่งเขาโอนออกมาจริงๆนะ โอนมาที่ private wallet นะครับ สี่หมื่นสองพัน กว่า บี ที ซี นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Mount Gox ถือ bitcoin อยู่เยอะมากประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บี ที ซี แล้วก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน Bitcoin Cash หลายๆคนก็กังวลว่าจะเทขายออกมาจริงๆหรือเปล่า แต่เขามีการ confirm มาละว่าน่าจะยังไม่เทขายนะครับ โอนออกมาเตรียมรอเฉยๆนะครับ ซึ่งอาจจะต้องช่วยกันมอนิเตอร์นะฮะ ถ้ามาดูกันในฝั่งของตัวเทคนิคเนี่ย ตอนนี้โครงสร้างกราฟที่กำลังจะปิดภาพ week ภาพ month เนี่ยค่อนข้างดีเลย แล้วผมก็ได้ทำการเติม position เวลาตอนช่วงเช้า เจ็ดโมงนะทำการปิด time frame day มายังทำการยก low อยู่ก็เติม position เข้าไปเพิ่มในฝั่งของการ run trend snowball นะครับ ภาพรวมแต่ตอนนี้เรามองกันอย่างรีวิวคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยต่อในไลน์เป็นแชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่ supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต action การเทรดแบบเรียลไทม์ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ ในฝั่งของ Fear and Greed Index เพื่อนๆอัปเดตเช้านี้ เจ็ดสิบสอง นะ เพื่อนก็ยังไม่ได้มีการ drop หลุดโซน greed หรือว่าโซนความโลภนะ เพราะว่าตลาดก็ยังสามารถประคองลักษณะของการปรับตัวเป็น uptrend ได้อยู่ แต่อาจจะ drop ลงมาแถวโซนประมาณ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย นะตอนนี้นะเพื่อน แล้วก็ถ้ามาดูกันในฝั่งของเอาคอยเนี่ย ตอนนี้ก็เหมือนบางตัวก็มีแรงเทขายเกิดขึ้นเหมือนกัน แต่เหรียญที่แบบยังโดดเด่นก็ยังโดดเด่นอยู่ ซึ่งก็จะเป็นในฝั่งของกลุ่มเหรียญมีมซะส่วนใหญ่นะครับ อย่างเช่นชิบะเนี่ยขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นตัวที่แบบเงียบๆมาก่อนหน้านี้ แล้วก็บ้อง หกเปอร์เซ็นต์ ก็ยังปรับตัวขึ้นต่อวิป สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวที่เราโฮอยู่ตอนนี้ก็จะมีบ้องนะ เพื่อนๆก็ยังโฮอยู่ แล้วก็มีการลด position ไปเมื่อวาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ยังโฮอยู่ปกติ ก็ทำการดึงเงินต้นออกละ ตอนนี้ก็เป็นแบบ position risk free ละ ไม่ได้มีมีความเสี่ยงอะไรนะฮะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Bitcoin อี ที เอฟ Flow Table กันบ้างนะครับ อ่ะ ผมขอ refresh ก่อนนะ เช้านี้เนี่ย อัปเดตนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ยังไม่ได้มีการโผล่กันขึ้นมานะ ยี่สิบสี่ เนี่ย ตอนนี้บวก ยังเป็นบวกนะ เน็ตก็เป็นบวก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็ประมาณ สิบ กว่าวันนะครับ บวกติดกันละนะตอนนี้ก็คือซื้อซื้อเข้ารัวๆในฝั่งของกองทุนนะครับ ความหมายณตอนนี้ของตัว Bitcoin อี ที เอฟ Flow Table นะครับ แต่รายย่อยขายหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ long short liquidation นะครับในฝั่งของขา long เนี่ย เมื่อวานตลาดมีการปรับตัว drop ลงมาลูดลงมา ก็มีคนพอร์ตแตกกันไปประมาณร้อยกว่าล้านเหรียญ ซึ่งคนคิดว่าน่าจะปรับตัวขึ้นต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็น่าจะมีการอัดเลเวลเลทกันเยอะนะครับ ซึ่งพอร์ตแตกกันรวมประมาณ หกหมื่นสามพัน กว่าคน นะครับยอดรวม long short เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ คราวนี้เนี่ยตอนนี้ Bitcoin มันใกล้จะจบภาพมันนะเพื่อนอีกแค่ สอง วันเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เมย์ก็ยังบวกอยู่ในช่วงเดือนเมษนะความกังวลในฝั่งของ Sell in May ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะไม่ติดลบแล้วกัน น่าจะไม่ติดลบแต่อาจจะมีแรงเทขายออกมาบ้างนะครับ เพราะว่าเมื่อวานมันก็จะมีข่าว FUD ใช่ไหมในฝั่งของตัว Mount Gox นะว่าจะมีการเทขาย บี ที ซี เพราะว่าเขามีการ transfer Bitcoin ออกมาประมาณ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบ บี ที ซี นะครับ ก็รวมๆประมาณ สองจุดเก้า billion นะเพื่อน ซึ่งตรงนี้อาจจะเทขายมาเพื่อโอนไปคืน user อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ติดหนี้อยู่เนาะ แล้วก็ถ้ามาดูถึงยอดรวมที่เขาทำการถืออยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะมี Bitcoin หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บี ที ซี แล้วก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน Bitcoin Cash นะครับที่เขาจะต้องทำการขายออกมาเพื่อคืนหนี้และกันประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นท่าไหนก็เดี๋ยวอาจจะต้องมอนิเตอร์กัน เพราะว่าข่าว FUD นี้มันเกิดขึ้นหลายรอบแล้ว แต่ตอนนี้ก็มีการโอนออกจริงๆนะครับมาที่ตัว Cold Wallet นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันอ่ะคราวนี้ซึ่งเขามีการ confirm มาแล้วว่า not selling Bitcoin ก็คือยังไม่ได้ขายแหละ แต่โอนโอนออกมาแบบเตรียมพร้อมนะครับที่อาจจะขายอะไรอย่างนี้นะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของกราฟเทคนิคนะเพื่อนตัวที่โดดเด่นแล้วกันเช้านี้นะครับที่เราทำการโฮอยู่ แล้วก็อยู่ในหน้า watch list favorite เราเนี่ยก็คือมีบองใช่ไหมที่บวกขึ้นต่ออยู่นะครับแล้วก็ hold position ปกติ เราดึงเงินต้นออกละชิวๆนะครับเพราะว่าเราอัดเลเวลไปประมาณ หก เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ ซึ่งพอมัน growth ขึ้นมาประมาณเอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเท่ากับเงินต้นเราไม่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 มีแล้วเราดึงออกได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ในฝั่งของ Big Time ตอนนี้ก็เริ่มไต่ๆขึ้นมา ถ้าเกิดดูจากภาพ Day เนี่ยนะครับภาพ Day ก็ค่อนข้างสวย เมื่อวานมัน drop ลงไปจุดที่แบบที่เราบอกเพื่อนว่าเฮ้ยถ้าเกิดอยากจะ follow buy คือต้อง follow buy แถวจุดโซนๆนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า กว่าๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครเขาไปเพิ่มเนี่ยก็น่าจะ happy อยู่เพราะมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันขึ้นมาใกล้ๆ high ก่อนหน้าของเขาเลยนะครับขึ้นมาประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็ ลองดูกันแล้วกันเดี๋ยวจะมาเจาะกันในฝั่งของตัว altcoin กันเดี๋ยวไปดูในฝั่ง Bitcoin กันตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับซึ่ง Bitcoin เนี่ยถ้าดูจาก time frame day นะเพื่อนที่ปิดไปผมก็จะชอบดู day ก่อนนะครับตอนช่วงเช้า เจ็ดโมงเฮ้ย day ปิดยังไงวะอะไรเงี้ยซึ่ง day มันมันกดลงมาเป็นแท่งที่ค่อนข้างเต็มเหมือนกันแต่ถ้าดูจากโครงสร้างของการยก low ของเขาเนี่ยมันยังยกอยู่เรื่อยๆนะเพื่อนเห็นไหมยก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 อยู่เรื่อยๆในในภาพย่อยนะในภาพย่อยถ้าเกิดเราไปเจาะในภาพสี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยโครงสร้างมันยังเป็นขาขึ้นอยู่ประมาณนั้นนะครับซึ่งภาพ day ก็เป็นแค่การ correction เพราะว่าการ correction ลงตรงนี้มันไม่ได้แบบทะลุตัวแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญตรงนี้ที่มันดันขึ้นมาเป็นแท่งเต็ม นะครับคือถ้าไม่หลุด หกหมื่นหกพัน เนี่ย หรือว่า หกหมื่นห้าพัน กลางๆเนี่ยผมคิดว่ายังมอง happy อยู่ซึ่งเมื่อตอนช่วงเช้าผมก็เติม position ไปเพิ่มนะตอนนี้ position มันก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันก็เติมให้เพิ่มอีกประมาณเอ่อ หนึ่ง บี ซี กว่าๆนะครับในฝั่งของการ Run Trend Snowball ของเรานะครับในพอร์ตนี้นะก็ประมาณ ยี่สิบจุดหก นะครับตอนนี้ทุนก็อยู่แถวประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะนี่ก็เดี๋ยวจะพยายามทำเป็นพอร์ตตัวอย่างที่จะเทรดให้กับเพื่อนดูว่าเฮ้ยเราเราเติมตอนช่วงจังหวะตอนไหนบ้าง ซึ่งเราก็จะเติมตอนช่วงจังหวะที่มันย่อลงมาย่อลงมา แล้วก็เดี๋ยวทำการเลื่อน เอส แอล ขึ้นไป ซึ่งถ้าเกิดเราดูเนี่ยจากการเลื่อน เอส แอล เนี่ยผมอาจจะเลื่อนขึ้นไปจากแถวประมาณ หกหมื่นหกพัน นะก็จะขึ้นไปใกล้ๆเลยแถวประมาณเอ่อใกล้ๆทุนเนี่ยแถวประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน อะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวเรารอดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับในในในภาพย่อยๆแต่อยากส่วนตัวอยากให้มันทำการเบรกไปชุดหนึ่งก่อน ถ้าเบรกไปชุดหนึ่งเนี่ยรอเลื่อนขึ้นมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างชิลนิดนึงนะครับไม่ได้แบบรู้สึกกดดันมากว่ามันจะแตะ เอส แอล ไหมอะไรเงี้ยนะครับอ่ะคราวนี้ มาดูกันในฝั่งของภาพ week นิดนึงนะครับภาพ week <coughs> ถามว่าดูน่าเกลียดไหมไม่ได้น่าเกลียดนะเฉยๆปกติ เฉยๆปกติเลยขึ้นมาแล้วก็แบบยังไม่ทำ new high ยังไม่ได้แบบมี อาร์ เอส ไอ divergence อะไรเงี้ยก็ยังมองปกตินะครับยังมองในฝั่งของด้านบวกอยู่ แต่ถ้าเกิดดูจากราคาตลาดหรือว่า feeling เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขายังไม่ยอมเลือกทางสักทีอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดดูจากภาพมันดูโอเค นะครับตอนนี้ภาพมันภาพ week เนี่ยภาพมันอีกประมาณสองวันกับอีกยี่สิบสามชั่วโมงนะเพื่อนว่าจะปิดยังไงส่วนตัวปิดแถวโซนนี้หรือว่าปิด เจ็ดหมื่น หรือว่าแถวประมาณ เจ็ดหมื่นสามร้อย ห้าร้อยอะไรเงี้ยโอเคเลย happy นะครับแต่ไม่ควรแบบ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน อะไรเงี้ยไม่ควร เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เจ็ดหมื่นสองพัน อะไรเงี้ยไม่ควรอีกประมาณสองวันเนี่ยคือคุณควรอยู่แถวโซนนี้ก่อนลังเลลังเลไปยื้อยื้อยื้อเพื่อที่สะสมพลังในการเบรกอันนี้โอเค นะครับเอามาดูกันในฝั่งภาพ day นะครับภาพ day ก็ยังมองเหมือนเดิมคือในภาพระยะไกลๆเนี่ยนะเพื่อนเราก็มองว่าเขายังปรับตัวขึ้นไปเป็นภาพใหญ่อยู่ภาพใหญ่ตรงนี้ ภาพใหญ่ คือภาพใหญ่ตรงนี้มันใหญ่มากนะมันคือแบบ สองแสน สามแสน เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรามา zoom in ในฝั่งของภาพย่อยๆตรงนี้ก่อนละกันภาพย่อยๆตรงนี้เรามองว่าตรงนี้กำลัง shoot ขึ้นไป target wave สามที่เป็น target สองแถวประมาณเอ่อ เก้าหมื่น กว่าแล้วกันที่ที่ผมมองนะถ้ายังไม่หลุดนะถ้ายังไม่หลุด ตัวแนวรับคือแถวประมาณเอ่อ หกหมื่นห้าพัน อะไรก็แล้วแต่ หกหมื่นหกพัน อะไรก็แล้วแต่แถวโซนเนี้ยยังไม่หลุดเนี่ยถือว่ายังมอง happy ยังมองโอเคอยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะ shoot ขึ้นไปตรงนี้เหมือนเป็นลักษณะของการสะสมพลังเพื่อที่จะ shoot นะครับแถวประมาณ หกหมื่นสามพัน แล้วก็จะไปจบ หนึ่งที่เป็นรูปแบบ wave ในขนาด size cycle แกน cycle เลยอันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องขนาดไซส์ตรงนั้นอาจจะต้องไปเจาะกันอีกทีหนึ่งแต่ผมคิดว่ารูปแบบ wave เนี่ยตรงนี้มันมันทำสี่แล้วก็กำลังขึ้นห้าแล้วก็จบลงมาอาจจะว่ากันอีกทีสองลึกๆอะไรเงี้ยว่ากันไป นะครับในฝั่งของ บี ซี ภาพ day นะคราวนี้มาเจาะกันในฝั่งของแนวต้านกันบ้างแนวต้านด้านบนก็คือแนวเดิมเลยมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานนะคือในฝั่งแนวต้านเนี่ยให้มองปกติยังไม่ได้มีการทดสอบมีการเบรกอะไรเกิดขึ้นซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดจะ ranking ที่เขาจะขึ้นมาเนี่ย ไม่ควรเกินนะเพื่อนไม่ควรเกิน เจ็ดหมื่นสี่ร้อย คืออีกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะครับในในฝั่งภาพมันถ้าเกิดเราลองย้อนกลับไปดูเอ่อเดือนเมษทั้งเดือนนะ monthly return เนี่ยตรงเนี้ยไม่ควรเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้มันสวยก็คือมันไม่เกิด divergence นั่นเองนะครับแอบก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันขยับถัดมาในส่วนของลักษณะของตัว รูปแบบ wave ของการ correction ก็คือตรงนี้อาจจะมีการ sideway เกิดขึ้นอีกระยะหนึ่ง เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของการขึ้นมาทำ strong B นะครับ รูปแบบนี้ก็ยังมองอยู่แต่ percentage อาจจะไม่ได้เยอะมากเหมือนรูปแบบ หนึ่ง สอง ที่เมื่อกี้พูดไปนะครับว่ามันจะทำการ break high แล้วก็ขึ้นเป็นชุดใหญ่ๆนะครับยังมองยังมองแบบนั้นอยู่ถ้าเกิดมันยังสวยนะครับ อันนี้ strong B ก็จะมีโอกาสเหมือนกันทั้งนี้ก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะของเอ่อ break high ตัวย่อ เจ็ดหมื่นสามพัน แล้วก็เฮ้ยเกิด divergence อะไรเงี้ยในในภาพย่อยๆภาพ week อย่างเดียวแต่มันไม่เกิดอะไรเงี้ยอาจจะทำให้มีการ correction ออกมาเป็นชุดนี้ได้เช่นกันนะครับอ่ะคราวนี้มาเจาะกันในฝั่งของ trend line กันต่อ trend line เนี่ยไอตัวเส้นขาวเนี่ยเราไม่ได้ดูแล้วเนาะก็คือมันเบรกขึ้นมาละ เราก็จะมามองเส้นไอเส้นเส้นแดงเนี่ยเราไม่ได้ดูแล้วพูดผิด เราจะมามองที่เส้นขาวละ เส้นขาวตรงนี้ที่มันพาดนะครับพาดจาก เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็พาดลงมาทดสอบแถวประมาณ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย อยู่นะตอนนี้นะครับ ถ้าเขาสามารถยืนได้ ยืนในที่นี้ก็คือเป็นลักษณะเหมือนการออกข้างแบบนี้ ไปก่อนนะครับ ในช่วง week ดึงก็ได้ ยื้อๆไปเลย แล้วก็ยก low แล้วก็ขึ้นต่ออะไรเงี้ยไปขึ้นไป อันนี้คือโอเคนะครับในในฝั่งของภาพ trend line นะครับ ก็คือทดสอบได้ค่อนข้างดี แล้วก็ในฝั่ง เอส เอ็ม ซี เพื่อนๆ เอส เอ็ม ซี ก็ยังออมองเป็น up trend อยู่ ซึ่ง demand ก็จะมี สองจุดหกห้าสาม ไม่ควรหลุดเลย ตรงนี้ไม่ควรหลุดจริงๆนะครับ แล้วก็ทำประมาณ หกหมื่นห้าร้อย ก็ไม่ควรหลุดจริงๆเหมือนกันนะครับ สองจุดนี้นะครับ ถ้าหลุดเนี่ยมันก็จะ break trend ใช่ไหมแล้วก็เกิด CHoCH ในขาลง อันนี้คืออาจจะลงลึกได้เลย อันนี้จะต้องระมัดระวังนะครับ ก็มอนิเตอร์กันแล้วกันนะฮะนะตรงนะตอนช่วงนี้นะ อ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งภาพรวมกันบ้าง เมื่อวานดาวโจนส์โดนเทขายนะเพื่อน ซึ่งเราก็ warning ดาวโจนส์มาระยะหนึ่งละ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยดาวโจนส์เนี่ยมันมีสัญญาณพวกแบบการแช่ของ price ราคา แล้วก็เกิด divergence ตามมา ถ้าเกิดเราลองดูเห็นไหมมันเกิด divergence ตามมาเนี่ยนะครับ ชุดนี้มันก็จะมีการ correction ชุดใหญ่ๆลงมา ซึ่งถ้าเกิดเราดูการ drop ของเขาเนี่ยจากยอด หกหมื่น เอ่อ สามหมื่นหกพัน นะ ลงมาแถวประมาณ สองหมื่นแปดพัน ก็เยอะเหมือนกันนะ เมื่อกี้ลองดูได้กี่เปอร์เซ็นต์ผมขอดูกันยึกลงมาเนี่ย ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีจังหวะในการเทขายได้เช่นกันนะครับ แต่ก็ต้องมารอดูการทดสอบของเอ่อ บี ที ซี ว่า บี ที ซี จะทนแรงต้านการขายของตลาดทรัพย์สินเสี่ยงคู่กันในฝั่งของดาวโจนส์ได้ขนาดไหนนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาดูกันนะครับ แต่ถ้าเกิดดาวโจนส์เทขายหนักจริงแต่ Bitcoin Correction ไม่เยอะเนี่ยนี่ก็คือสวยจัดเลยนะครับ ก็คือแรงทดสอบมันมันได้ละ แล้วพร้อมที่จะปรับตัวขึ้นเป็นชุดใหญ่นะครับนะคราวนี้มาดูกันในฝั่ง NASDAQ ก็ยังไม่ได้มีแรงเทขายเกิดขึ้นให้เห็นเหมือนดาวโจนส์นะ แต่ Divergence รอแล้วเหมือนกันนะครับ ในภาพ week นะ น้ำมัน ขอดูนิดนึง ขึ้นมาจ่อละนะครับ ขึ้นมาจ่อจากที่มันเกิด Divergence เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นมาจ่อปึ้งขึ้นมา ซึ่งตรงนี้ผมบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดจะ confirm เนี่ยคือต้องทำการเบรกแล้วก็ยืนให้ได้นะครับ เบรกแล้วยืนให้ได้ อาจจะ follow buy ต่อในฝั่งของน้ำมัน แล้วก็วาง sell ตรงจุดด้านล่างเลย ที่เป็นจุดนี้ที่มีการเกิด Divergence แล้วไม่ควรหลุดนะครับ อันนี้ก็คือ pattern การเล่นนะในฝั่งของดัชนีน้ำมันนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ดอลลาร์นะเพื่อนผมคิดว่าน่าจะลงไปเกิด Divergence ในโซนนี้ได้ นะฮะก็แถวประมาณแนวรับเขาเนาะหนึ่งศูนย์สามนะครับอาจจะเป็นจังหวะการช้อนก็ได้ ในการที่จะเข้าไป ในตลาดคริปโตเคอเรนซีในฝั่งของ Bitcoin อะไรเงี้ยก็อาจจะหาจังหวะช้อนตอนที่ดอลลาร์มันอ่อนๆอะไรเงี้ยนะครับก็ลองลองพิจารณากันดู นะฮะอ่ะคราวนี้มาดูกันต่อในฝั่งของทองคำกันว่าทองคำน่าสนใจนะเพราะว่าเมื่อเช้าผมอัปเดต condition เข้าไปใน YouTube Member แล้วก็ในฝั่งของ Discord ด้วยห้อง XM เนาะว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติทองคำเนี่ยยังอยู่แถวโซนนี้อีกวันหนึ่งก็คือปิดวันเนี้ย ปิดตอนช่วงประมาณดึกๆอะนะครับวันเนี้ยแท่งเทียนปิดภาพ day ปึ้งปิดแล้วยังแช่ราคาแถวโซนเนี้ยเราอาจจะเปลี่ยน นะครับ direction การเทรดมาทำการ follow short นะเพื่อนเพราะว่าคิดว่าแรงมันน่าจะ weak มากๆแล้วในฝั่งทอง แล้วก็มีสัญญาณที่เขาเรียกว่า ภาพ week เนี่ยที่มันกดลงมาเป็นแท่งเต็มเนี่ยกดลงมาปึ้งตรงเนี้ยแรงมันค่อนข้างมีนัยสำคัญมากๆนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ภาพมันเนี่ยมันกดลงมาเป็นลักษณะเหมือน hammer อะไรเงี้ยอันนี้เรามองการเชื่อมโยงกันนะคือทองคำเนี่ยเหลืออีกสองวันกว่าๆเหมือนกันเหมือนกับ Bitcoin เหมือนกับทุก asset นะนะนะครับแต่ ในฝั่งของภาพมันเนี่ยมันดูเหมือนจะมีลักษณะเหมือน hammer ให้เราเห็นนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าถ้าภาพ day แถวโซนนี้ พรุ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะมีแท่งเต็มกดลงมาก็ได้นะครับดังนั้นเราอาจจะ follow short ได้อีกสักไม้หนึ่งเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆกันใน Discord นะก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้ในห้อง XM Signal นะครับซึ่งเนี่ย วินเนี่ยวินก็จะมีการอัปเดตเหมือนกันนะครับในฝั่งออยแล้วก็ในฝั่งของตัว Setup Silver ก็มีเหมือนกันเนาะแล้วก็สำหรับพี่สินพี่สินก็อัปเดตในฝั่งขา long ขา short ไว้ที่น่าสนใจก็ลองพิจารณากันดูซึ่งบางบางบางทฤษฎีบางมุมมองก็คล้ายๆกันกับผมเหมือนกันนะก็เดี๋ยวจะ ลองอัปเดตกันเข้าไปก็จะมีหลายๆคนเลยที่อัปเดตในฝั่งของทองในในห้อง XM ก็สามารถเข้ามาดูนะครับไอเดียการเทรดกันได้นะครับก็กรอก ยู ไอ ดี เข้ามาได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาจะให้ยศกันนะครับแล้วก็ด้านบนในฝั่งของเว็บสาม Member เนี่ยก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้เช่นกันจากทางฝั่ง YouTube แล้วก็ทางฝั่งของ การ register ปกตินะครับก็เข้ามาตามแจมกันได้เลยก็เดี๋ยวจะสามารถเข้ามาพูดคุยในห้องเว็บสาม Talk นะก็เดี๋ยวผมก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆถึง Direction มุมมองตลาดซึ่งตอนนี้ผมก็บอกว่าเฮ้ย Big Time มันสวยเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันด้วยนะครับรวมถึงในฝั่งของตัวเว็บสาม Signal เนี่ยก็จะอัปเดตไปเนี่ยผมเติม Bitcoin เพิ่มเข้าไปนะตอนช่วงเช้า เจ็ดโมงนิดๆนะครับก็เติมเข้าไปก่อนที่จะอัดคลิปให้กับเพื่อนๆนะแล้วก็จะมีในฝั่งของตัวเว็บสามไฟล์ด้วย ก็จะเป็นไฟล์ในการ จัดการเงินภาพรวมนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีสอนในวันเสาร์อาทิตย์ให้กับเพื่อนๆด้วยทั้งเรื่องการจัดการเงิน mindset ในฝั่งเทคนิคการเทรดนะก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันต่อในฝั่งของกราฟนะเพื่อนกราฟตัวเอาคอยที่น่าจับตาแล้วกันส่วนตัวผมจะใส่เป็นสีฟ้าไว้ก็จะเป็นตัวที่แบบ ถ้า Bitcoin จะขึ้นเราก็จะมา L ตัวพวกนี้นะครับตัวนี้ก็คือในฝั่ง เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับยัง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 ติด position อยู่นะแต่ก็ยังบวกอยู่ส่วนตัวพวกนี้ผมผมผมใส่ไว้อย่าง เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยมันบีบด้านล่างมากๆก็บอกเพื่อนหลายๆทีแล้วว่าเฮ้ยสมมติถ้าเกิดมันยังยก low เนี่ยพวกนี้เวลามันเบรกมันจะเบรกเป็นแท่งเต็มแบบนี้ปึ้งปึ้งขึ้นไปเลยหรือว่าแบบเนี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยปึ้งขึ้นไปเลยหรือว่าอย่างเงี้ยปึ้งขึ้นไปเลย นะครับซึ่งก็เป็นตัวที่เราห้อยไว้หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวจะพยายามทำการเลื่อน เอส แอล ขึ้นมาเรื่อยๆถ้าเกิดบางทีก็อาจจะแบบ เอส แอล หน้าทุนไปอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวที่แบบเราหย่อนหย่อนหย่อน position ไว้ นะครับ forecast ว่าอาจจะมีการระเบิดได้นะครับตัวที่ขึ้นมาแล้วก็ในฝั่งบองเนี่ยเราเปิดด้านล่าง ตอนนี้ profit ที่มันเกิดขึ้นก็ถ้าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของตลาดเฉยๆนะประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราคูณ ห้าเอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ ไปด้วยก็คูณไปลองคูณไปดูก็มันสี่ สี่เท่าของ margin ที่เราวางนะตอนนี้ซึ่งเราดึงเงินต้นออกมาแล้วก็ไม่ได้กลัวอะไรนะครับก็คือ win ไปหนึ่งตัวละแล้วก็มี bargaining power อีกประมาณโหหลายกระสุนหลายเม็ดอะนะครับในฝั่งของบองในฝั่ง Big Time เนี่ยเมื่อวานเนี่ยมัน drop ลงมาแถวๆโซนที่เราบอกเพื่อนว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติแถวโซนเนี้ย มีคนถามมานะว่าเฮ้ยถ้าเกิดตกรถอยากจะเข้าไปตามตามตามแจมเนี่ยคือแถวโซนนี้ค่อนข้างน่าสนใจมัน drop ลงมา test ใช่ไหม test เพราะมันยอดเก่าของเขาเนี่ยมัน test มันดีดกลับขึ้นมาคราวนี้ก็ต้องมารอดูว่าแรง push ตรงนี้มันขึ้นเยอะขนาดไหนถ้ามันขึ้นเยอะก็คือเราก็ follow ก็คือก็คือเขาเรียกอะไร let profit run ต่อจะพูดอย่างนั้นแล้วก็จะมีแนวต้านที่มันมีโอกาสจะขึ้นไปถึงแถวประมาณเนี้ย ศูนย์จุดสามสอง แล้วก็ถัดไปแถวประมาณนี้แถวโซนนี้ด้านบนอีก เนี่ยผมวาง target ไว้เนี่ย target หนึ่ง สอง แล้วก็ target สามก็คือ high เก่าของเขานะครับที่มีโอกาสจะขึ้นไปในฝั่ง Big Time ก็ลองไปทำการบ้านกันดูนะครับเป็นตัวที่น่าสนใจแต่ มันก็ขึ้นมาระดับหนึ่งละนะครับอีกตัวหนึ่งในฝั่งของ พี วาย ที เอช ถ้ามันยังไม่หลุด low นะเพื่อนยังไม่หลุด low ก็มี risk อยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีโอกาสที่จะเบรกได้ซึ่งถ้าเบรกเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างสวยของการปรับตัวขึ้นมาเป็นหนึ่งย่อสองกำลังขึ้นชุดใหม่ นะครับในฝั่งบองเมื่อกี้วิเคราะห์ไปละเราทำการลด position ไปเมื่อวาน ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยัง let profit run ต่อก็เดี๋ยว forecast ว่าอาจจะมีโอกาสขึ้นไปกล่องด้านบนได้เพราะว่ากล่องด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็น target เขาเรียกว่า target wave สามแล้วกัน เนาะ target wave สามแล้วกันเนี่ยกล่องด้านบนตรงนี้ ของบองนะครับก็จะมี gap ให้ขึ้นไปอีกค่อนข้างเยอะเหมือนกันเราเหลือกระสุนอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ขึ้นไปประมาณเท่าหนึ่งจากจุดที่มันขึ้นมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวลองพิจารณาดูกันว่าเฮ้ยจะปรับ position ยังไงกันดีนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตกันใน Discord ครับสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตตลาดล่าสุดกันเนาะซึ่งตอนนี้ก็มีความกังวลในฝั่งของ Mount Gox ว่าจะมีการเทขาย Bitcoin ออกมา สี่หมื่นสองพัน กว่า บี ที ซี ที่เขาทำการโอนออกมาละที่ตัว Cold Wallet นะครับว่าเดี๋ยวต้องช่วยกันมอนิเตอร์นะว่ามันจะมีการขายเมื่อไหร่นะครับเพื่อที่จะมาใช้หนี้ให้กับคนที่เขาเป็นเจ้าหนี้นะอ่ะคราวนี้ในฝั่งของกราฟ Technical Bitcoin เนี่ยมันเข้า condition ของเราคือพอมันมีความกังวลเกิดขึ้นเนี่ยภาพมันมันก็จะน่าจะไม่ divergent นะครับแล้วก็ปิดบวกด้วยก็ถือว่าเป็น condition ที่ดีในการที่จะ hold position ต่อผมก็เติม position เข้าไปตอนช่วงเช้าที่อัปเดตเพื่อนๆก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะของพอร์ตของ position ที่เราทำการถืออยู่อะไรเงี้ยนะครับตอนแรกเรามีประมาณสิบแปดแล้วก็เติมเข้าไปอีกประมาณ สอง บี ที ซี นะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะถ้าใครที่ยังใช้งาน Exchange ต่างๆไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละเลยไม่ได้ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ